สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายตุ๋ยออกข้างนอกอีกแล้วจ้า มาเอาแว่นตาจ้า ก็เลยสิพาพี่น้องมาหาย่างเลาะอีกคือเก่าจ้า มื้อนี้สิไปเลาะทางสถานีรถไฟแล้วก็ไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ ไปทางพิพิธภัณฑ์นำจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยเนาะจ้าเนาะ สถานีรถไฟใน Cambridge จ้า ตามยายตุ๋ยมาจ้า ยายตุ๋ยสิพาไปเบิ่งอีหยังมาเบิ่งกัน ไอ้ป้ายที่เขาเขียนติดขึ้นมานี่ก็คือเป็นหม่องที่เขามาเรียนพิเศษอะจ้ะ มาติวพิเศษติวเข้มนะจ้ะเนาะ พวกเด็กน้อยนักเรียนที่สิเข้ามหาลัย อยู่แถวนี้แม่นเบิดอะจ้ะ อยู่แถวทางที่สิไปสถานีรถไฟนี่จ้ะ เนี่ยเป็นบ้านจั่งซี้ล่ะ สังเกตเบิ่งต้นไม้เด้อจ้ะ ต้นไม้เขาเจ้าสิให้มันขึ้นเลื้อยขึ้นไปอยู่ในบ้าน อยู่นำผนังบ้าน ตอนที่ยายตุ๋ยมาใหม่ๆนี่ ไอ้บ้านพ่อใหญ่นี่บ่เหลียวเห็นฮอดผนังเลยจ้ะ ให้ต้นไม้ขึ้นโอบอยู่เทิงผนังเบิด ยายตุ๋ยมาดึงออกเบิดเลย เห็นบ่จ้ะบ้านนี่ อันนี้ก็เป็นหม่องที่มาเรียนหนังสือกันจ้ะ มาติวเข้มนะจ้ะเนาะ ติวเข้ม อันต้นไม้ขึ้นนี่ลางเทื่อนี่มันก็เป็นสีนะ มันเปลี่ยนสีจ้ะ เปลี่ยนเป็นสีส้มสีแดง เปลี่ยนตามฤดูกาลของมันนะจ้ะ มาจ้ะ ตามยายตุ๋ยมา สิพาย่างไปเล่น หาแต่ผู้ใดอยากมาเที่ยวประเทศอังกฤษเนาะจ้ะเนาะ มาประเทศอังกฤษแล้วก็มาเที่ยวชมมหาลัย Cambridge ก็คือสิพาไปเบิ่งสถานีรถไฟจ้ะ ลงสถานีรถไฟ แล้วก็เข้าไปในเมืองอีหยังจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งกันว่าในสภาพของสถานีรถไฟของ Cambridge นี่สิเป็นจั่งใดจ้ะ แถวนี้สิมีตึกสูงๆหลายจ้ะ อยู่แถวสถานีรถไฟนี่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นโรงแรม เฮ็ดเป็นแฟลตให้คนเช่าน่ะจ้ะ แต่กี้นี่บ่มีตึกสูงปานนี้เด้จ้ะ ถนนก็บ่ได้มีถนนกว้างหลายเลนเด้จ้ะ ก็แค่สองเลนนี่ล่ะ แต่ว่ารถก็บ่ได้แออัดปานใดเนาะจ้ะเนาะ ก็ไปอย่างสะดวกสบายอยู่ พุ้นเด้อจ้า หม่องสถานีรถไฟที่มองเห็นอยู่ข้างหน้าพุ้น หม่องที่มีรถเมล์กำลังแล่นไปจ้า เห็นบ่จ้า เห็นบ่ เห็นบ่อยู่ข้างหน้านั่น ข้างหน้านี่ก็คือสถานีรถไฟเลยจ้า สถานีรถไฟของ Cambridge เนาะจ้าเนาะ ก็สภาพภายนอกก็เห็นจั่งซี้แหละจ้า คนก็บ่เดินทางไปไสมาไสหลายปานใดพักนี้เนาะ รถเมล์ก็แล่นอยู่เป็นช่วงๆเลยจ้ะก็มีหลายสายจ้ะที่สิเข้าไป อันนี้รถก็สิไปทางโรงพยาบาลพู้นล่ะจ้ะ ปกติแล้วนี่อยู่หน้าสถานีรถไฟนี่เนาะจ้ะเนาะ คนก็สิยืนกำสุบลึบอยู่นี่แถวนี้ล่ะอยู่หน้ารถสถานีรถไฟนี่ล่ะ แต่พักนี้ก็คือว่าเนาะ อันนี้ก็เป็นแท็กซี่จ้ะที่จอดรอรับผู้โดยสารที่ลงจากรถไฟจ้ะ ผู้ใดสิไปไสก็ลงจากรถไฟแล้วก็มาเนี่ยจ้ะมารอแท็กซี่อยู่หม้องนี้ล่ะ สิเข้าไปในเมืองก็ง่ายๆจ้ะแต่ว่ารถเมล์นี่ก็หลายรถเมล์นี่ก็สะดวกสบายจ้ะ อันนี้ยายตุ๋ยถ่ายอยู่ด้านในของสถานีรถไฟจ้ะแต่ว่าบ่ไปถ่ายเบิดดอกเพราะว่าคนหลายยายตุ๋ยบ่อยากไปถ่ายโดนผู้ใดก็ให้เห็นเป็นบางช่วงเนาะจ้ะเนาะก็พุ่นละออกไปทางพุ่นก็คือ ทางขวามือของรูปนี่ก็สิไปทางลอนดอนเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ก็มีการก่อสร้างตึกสูงสูงๆจ้ะเฮ็ดอยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟเพราะว่าเขาเฮ็ด เพื่อที่สิต้อนรับนักธุรกิจ อาจสิเป็นโรงแรมหรือเป็นอิหยังก็ยังบ่ทันได้รู้ดอกจ้ะหม้องนี้ หม้องรถเมล์ที่แล่นไปพู้นน่ะจ้ะสิไปออกไปทางโรงพยาบาลจ้ะสิไปโรงพยาบาลเนาะจ้ะเนาะแล้วไปแยกไปอีกหลายทางน่ะจ้ะ นี่จ้ะรถเมล์ก็ห่างๆเห็นบ่คนนั่งอยู่บ่กี่คนดอกอยู่เทิงรถเมล์นี่ ทางที่มองเห็นพู้นเป็นทางที่สิเข้าไปในเมืองจ้ะ มองถนนยาวไปทางหน้าพู้นเนาะจ้ะเนาะ ไอ้สิมา Cambridge นี่ก็ลงรถไฟแล้วก็ย่างไปป้ายรถเมล์ก็ประมาณ20เมตรจ้ะ แล้วก็สิเข้าในเมืองก็ไปทางนี้เลยจ้ะ ใช้เวลาจากสถานีรถไฟเข้าในเมืองก็ประมาณ5นาทีจ้ะ บ่โดนดอก อันนี้ก็เป็นสภาพแวดล้อมใกล้ๆกับสถานีรถไฟจ้ะ ยายตุ๋ยก็เอามาให้เบิ่ง ถ่ายมาให้เบิ่งหาผู้ใดมาเที่ยว Cambridge เนาะจ้ะเนาะ ก็สิได้เห็นสภาพจั่งซี้ไว้ก่อน Cambridge นี่ก็เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อ เสียงเกี่ยวกับไปมหาลัยจ้ะ ผู้ใดอยากมาเรียน อยู่อังกฤษ อยู่ประเทศอังกฤษเนาะจ้ะเนาะมหาลัย Cambridge นี่มีแต่มหาลัยดังๆทั้งนั้นจ้ะ อันนี้ที่มองเห็นนี่ก็เป็นปุ่นทางที่เข้าไปในเมืองจ้ะอันนี้ มันอยู่ในเมืองแล้วรถก็ หลายแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะวุ่นวาย อันนี้เป็นตึก เป็น church จ้ะเป็นโบสถ์จ้ะ คาทอลิกเนาะจ้ะเนาะเป็นโบสถ์คาทอลิก อันนี้เป็นโบสถ์ที่ใหญ่จ้ะอยู่ในเมืองนี่จ้ะ เบิ่งตึก ของโบสถ์นี่จ้ะ ปูนเขาเจ้าเฮ็ด เบิ่งแข็งแรงทนทานนี่จ้ะ โบสถ์คาทอลิกยายตุ๋ยว่าสิเข้าไปเบิ่งจักมื้อหนึ่งแต่ว่าก็บ่ได้เข้าไป บ่มีโอกาสได้เข้าไปเนาะจ้ะ อยู่ในเมืองนี่มีโบสถ์หลายจ้ะ โบสถ์หลายหม่อง แต่ว่าโบสถ์นี่สิรู้สึกสิใหญ่ เป็นคาทอลิกโบสถ์จ้ะ การจราจรอยู่ในเมืองก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ รถก็ติดแน่เนาะ ติดไฟแดง ไอ้ตึกที่มองเห็นนี่เป็นคล้ายๆกับไอ้คอตเทจเฮาส์เนาะจ้ะเนาะ เป็นบ้านเก่าๆนะจ้ะเนาะ แล้วก็มีเป็นร้านอาหารจ้ะ ร้านอาหารหลายแถวนี้ ต่อกันยาวไป ร้านอาหารไทยก็มีเด้อจ้ะ ร้านอาหารไทยก็อยู่หม่องนั่นน่ะ หม่องที่รถเมล์จอดอยู่ไฟแวบๆๆๆอยู่นั่นจ้ะ ทางซ้ายมือของจอนี่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นสนามสาธารณะจ้ะ นี่ละหม่องที่เขาจัดไอ้งานไทยเฟสติวัลอยู่นี่แหละจ้ะ จัดไปวงเดือนสิงหา อันนี้ก็มีชิงช้าใหญ่จ้ะ นี่เขาก็ตั้งไว้เวลา แต่ว่ามันบ่แม่นฟันแฟร์จ้ะ ฟันแฟร์ก็คือพวกที่มีชิงช้า มีพวกของเด็กเล่น พวกอิหยังหลายๆ อันนี้เขาเจ้ามีอยู่อันเดียวมาตั้งไว้นี่ ชิงช้าใหญ่ๆนี่ อันนี้ยายตุ๋ยยืนอยู่ในเมืองแล้วเด้อจ้านี่ นี่อยู่ด้านหลังยายตุ๋ยนี่แหละ อันนี้ยายตุ๋ยมาถ่ายให้เบิ่งไอ้สนามสาธารณะเนาะจ้ะ เดี๋ยวยายตุ๋ยสิพาย่างไปเบิ่งทางร้านอาหารไทย จำบ่ผิดก็คือร้านไหมไทยจ้ะ บ่แน่ใจ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งไหมไทยเลยจ้ะ เป็นร้านอาหารไทยเนาะ นี่จ้า คือร้านอาหารไทยจ้า บ้านไทยสตรีทฟู้ด ว่าซั่น สงสัยสิบ่แม่นไหมไทยที่ยายตุ๋ยว่าดอก อยู่ใน Cambridge นะจ้านี่ เนี่ยร้านอาหารไทย นี่จ้า ร้านอาหารไทย บ้านไทยจ้า บ่แม่นไหมไทย ไหมไทยเป็นเจ้าของเก่า เป็นร้านเก่าจ้า อันนี้เพิ่นเปลี่ยนชื่อร้านใหม่แล้ว อันนี้ก็เป็นโรงหนังเลยจ้านี่ โรงหนังใน Cambridge นี่ยายตุ๋ยก็ถ่ายให้เบิ่งทางลงไปหม่องโรงแรมจ้ะ โรงแรมฮิลตันนะจ้ะ อันนี้ก็เป็นรูปที่ยายตุ๋ยถ่ายจากพิพิธภัณฑ์จ้ะ เป็นบางช่วงเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ายายตุ๋ยไปช้าแล้ว เพิ่นสิปิดแล้วจ้ะ อันนี้ก็นิดๆหน่อยๆที่เอามาให้เบิ่งกัน เดี๋ยวมื้อลุนยายตุ๋ยสิไปใหม่อยู่ ก็สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่ติดตามช่องคนขอนแก่นใน Cambridge ของยายตุ๋ยจ้า ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตุ๋ยเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ้า สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้จ้า หวัดดีจ้า